อัพครับจาก
เออ
อัพอ่ะจากความสำเร็จของซีรีส์ Step by Step อ่ะ
ครับ
เออเราจะมีการต่อยอดอะไรยังไงบ้างอัพ
เนี่ยแหละครับ ใกล้แล้วนะครับ fan meet นะครับ
อ่า
เป็นมาในธีม Outing นะครับสำหรับ Step by Step Fan Meeting นะครับผมก็สามารถไปร่วม
อ่าฮะ อ่าฮะ
Outing กันได้นะครับ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ เปิดขายบัตรวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ เชิญชวนทุกคนมา Outing ไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเราเลือกธีมเป็น outing สำหรับงาน fan meet ของ Step by Step
ก็ด้วยความที่บอกว่าเออ Step by Step มันเป็นเรื่องของแบบว่าการทำงานในออฟฟิศเนาะการแบบว่า
อ่า เออไปเอา
เราก็เลยอยากจะเอ้ยหรือว่าเรารวบรวมคนในออฟฟิศ
อ่า
ไป outing กันดีกว่าอะไรอย่างงี้ให้มันดูแบบว่าสนุกสนาน
อ่า อืมทีมงานก็จะเป็นลักษณะการไป outing ของของกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เลยเหมือนเหมือนทุก
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า
เออ
พวกเราคิดกันมานานครับผมเราขอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ก่อน
งั้นแสดงคนที่แบบอยากไปร่วมงานนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปเลยทำการไป outing
เตรียมตัวได้เลยครับผมก็ไป outing นี่แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากไปทำอะไรบ้างบางคนก็อยากไปสนุกกับเพื่อน
อืม อืม
บางคนอยากไปหาของกินอร่อยๆบางคนอยากไปเปลี่ยนที่นอนเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีหมด
ไม่ใช่ครับ
ได้หมดรองรับหมดครับผม
อืม มันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะสำหรับ fan meet ครั้งนี้
อ่ะคือถ้าถามว่า พิเศษไหมมันก็ต้องพิเศษมันก็มีอะไรพิเศษอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าอาจจะต้องขออุบไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม
อ่าฮะ มีการเตรียมพร้อมไปกี่ขนาดไหนแล้วสำหรับ
ก็เตรียมพร้อมอยู่ครับ ถ้าเมื่อกลางวันผมบอกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ตอนนี้เป็นหกสิบละ
งั้นตอนนี้ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
เฮ้ย
พูดตอนกลางวันพูดไปแล้วครับ
อย่างพอพี่
ที่จริง
อ่ะพี่หนุ่มก่อนเลย
เอาเอายิ้มก่อนก็ได้
อ่ะได้เลยเลยอย่างพอพี่อัพเดบิวต์การทำแบบรู้จักสำเร็จอะไรอย่างนี้มันมันดีใจขึ้นไหมคะหรือว่ามีโปรเจกต์ต่อไปเลยยัง
คือส่วนตัวก็ดีใจครับ ดีใจที่ที่ ถ้าย้อนกลับไปเนาะ day day one ก่อนที่เราจะเริ่มแบบก้าวเข้ามาลองทำหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเคยพูดไว้ว่าเอออยากจะทำให้ดี
อ่า
ถ้าไม่ดีจริง ๆ ก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านจริง ๆอะไรเงี้ยใช้เวลานานมาก
อืม
ใช้เวลาแบบ ใช้เวลาไปเยอะมากจริงๆการลงทุนเรื่องของเวลาก็ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ ลงทุนเรื่องอื่นๆอีกเยอะมากแล้วก็
อืม
พอเราได้ partner ที่ดีเนาะอย่าง D Hub House อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรามีเรามี ความคิดที่ตรงกัน ก็คือถ้าถ้ามันยังไม่ดีจริง ๆ ก็จะไม่ปล่อยผ่านแล้วสุดท้ายมันก็ ออกมาเป็น ค่อยๆรัก step by step อย่างที่ทุกคนอาจจะได้ได้ดูกันนะครับ ก็ พูดจริงๆว่านอกจากคำว่าดีใจแล้วมันมันมัน ส่วนตัวมันคือมันมันมันเหมือนมันภูมิภูมิใจในเออ fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่
fulfill มาก
ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูหลาย ๆ คนนะครับ
แสดงว่าเราก็ภูมิใจกับมันมากแสดงว่าเรามั่นใจในการทำงานชิ้นต่อไปมากขึ้นเรื่อย
มั่นใจไหมความจริงแล้ว ระหว่างทางอย่างที่ได้พูดไปบนเวทีด้วยว่ามันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน ก็ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้เราได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าต่อไป มีโปรเจกต์หน้าที่จะทำมันก็จะมีปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็จะเรียนรู้จากมันไปเรื่อยๆก็เชื่อว่า
อืม
เราทำไปแค่เรื่องเดียวเอง ยังมีข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้ทดลองได้ลองเจอได้ล้มล้มใหม่ลุกใหม่
อืม
แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
แต่จากความสำเร็จของมันไม่ทำให้อัพแบบว่าเอ้ย เอาละเราเรา proud มากขึ้นเราภูมิมั่นใจมากขึ้นในการที่จะก้าวเดินแบบอย่างมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แค่เรื่องเดียวนะ หมาย <laughs> ถึงว่ามันก็แบบว่าถามว่า มั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อรอ โอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย
ยังไม่คิดว่าจะเริ่มต้นตอนนี้เลยอัพคือมันต่อยอด
ความจริงก็มีอยู่ครับผมมีอยู่มีอยู่มี
อืม
plan อยู่ครับผม ในปีหน้า
มัน มันกดดันไหมให้ในในผลงานต่อๆไปของเรา มันรู้สึกว่า
เออหลังจาก
กดดันครับกดดันกดดัน
จากความสำเร็จอืม
กดดันแต่ว่า มันก็กดดันอะ <laughs> มันก็กดดันจริงๆแหละก็ ก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะมันก็มันมันก็ต้องกดดันอย่างนี้แหละ
อ่า
ถึงจะถึงจะ
นะ
ดันตัวเองให้
พุช
ให้ก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าต่อไป
ยังงานเยอะขนาดนี้มันมีเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออมีครับมีครับช่วงนี้ช่วงนี้ดีใจครับได้ออกกลับมาออกกำลังกายครับ <laughs> ได้กลับมาออกกำลังกาย
ห่างไปกี่เดือนคะ
แต่ผลงานซีรีส์ของเราที่เล่นกับที่อื่นก็กำลังจะออกมาพอออกมาเหมือนกันใช่ไหมครับมีเรื่อง
มีครับมีด้วยครับผมก็มีสตาร์ทอัพครับผมมีสตาร์ทอัพครับ
สตาร์ทอัพใช่
Startup Thailand ครับ
ตอนนี้ทักไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสตาร์ทอัพครับที่ที่
ความจริงถ่ายเสร็จสักพักแล้วนะครับผมสักพักแล้วอยู่ในอยู่ในช่วงของ
เสร็จไปแล้ว
post production อยู่
ปีนี้เราจะได้ดูกันไหมฮะสตาร์ทอัพที่
อืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมต้องต้องอันนี้ต้องต้องเช็คกับทาง
ทำ
True ซี เจ อีกทีหนึง
ทางเขาไม่ได้ยังขอยังไม่ขอคิวอัพในการ พี อาร์ มานะ
ขอแล้วหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
<laughs> แต่ว่าก็ก็มีไปมีไปลงเสียงมาแล้วครับผม
อืม
ก็อยู่ในผมว่าอยู่ในขั้น post production ด้วยแหละครับ แล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งเหมือนแบบว่า ค่อนข้างงานเขาค่อนข้างละเอียดละเอียดมากจริง ๆก็ดีใจแล้วก็
อืม
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอาได้เล่นกับทั้งเบลเองเบลเขมิศรานะพี่เกรซพลพี่ก้อยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็พี่เชาแล้วก็อีกมากมาย คือทุกคนแบบเก่งมากก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกคนแบบ
อืม อืม
รวมถึงทีมงานทุกคนคือมันละเอียดมากในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เอออัพอัพมัน
เป็น feel ใหม่จริงๆเป็น feel ใหม่จริงๆกับเรื่องนี้
อัพมั่นใจขนาดไหนว่าผลงานชิ้นนี้จะต้องออกมาดีแน่อะไรเงี้ย
คือ ผมมั่นใจในทีมงานทุกคนนะเพราะว่ามั่นใจว่าทุกคนแบบเต็มที่แบบเต็มที่จริง
อืมอืม อ่า
ๆ เลยเพราะว่าบทมัน
อ่า
ทั้งถ้าพูดถึงในฐานะนักแสดงเองตัวบทยากมากก็ก็ยากมีความยากของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสร้างแล้วกันการ production อย่างเงี้ยก็มีความยากของเขาอยู่
อืม อืม
แต่ว่าทุกคนแบบ คือทุกครั้งที่ไปกองหรือทุกครั้งที่ไปเจอทุกคนคือทุกคนใส่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมก็
จริงกดดันไหมอ่ะเพราะว่าจากความสำเร็จของต้นฉบับของเกาหลีที่แบบ success มากเอ
อยากให้เราติดตาม โอ้กดดันสุดๆ กดดันสุดๆก็ต้องทำการบ้านเยอะมากครับทำการบ้านเยอะมากจริงๆครับ แล้วก็ก็ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ไอ จี ผมมีแต่ suggest suggest post เป็นเรื่อง สตาร์ทอัพเรื่อง
อ่า
เรื่องแบบ tech ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เตรียมรับความเปรียบเทียบไหมเพราะมันต้องมีอยู่แล้ว
เขาก็มีอยู่แล้วล่ะครับมีมีอยู่แล้วล่ะครับ
อ่า
ก็น้อมรับทุก feedback ครับผม ก็ต่อไปเราจะได้ใช้ทุก feedback ในการพัฒนาตัวเองต่อไป
เราอาจจะได้ดูเร็วๆนี้นะปีนี้ได้ดูไหม
หวังว่าเช่นกันครับผม
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
อะไรนะฮะ
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
ไม่ไม่แน่ใจเลยครับผมวันนี้ต้องต้องเช็คกับทาง
ใช่จริงๆโอเค
ทีมครับผมใช่ครับก็ฝาก fan meet ด้วยนะครับ วันที่
อ่าแฟนนี้แฟนนี้แฟนนี้
สิบแปดพฤศจิกายนนะครับผมฝากมาด้วยนะครับ
เอากดบัตรไว้ไหนกดบัตรไว้ไหนเอา
กดบัตรวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ
กดทางไหนก่อนบอกด้วย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
เอาพี่กดไปแล้ว
ได้ทั้งไทยทิคเก็ตเมเจอร์และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอทคอม อะไรนะ
เอาพี่กดไปแล้ว
ฮะกดไปแล้ว บ้าน่ะ เรายังไม่ได้กดเลย